10 คู่150
คู่15 บาทใช่ ประมาณนี้ผ้าบงผ้าบัฟ
แล้วก็สั่งแบ บไอ้นี่ด้วยผ้ามีผ้าบัฟพร้อมลายเดียวกับปลอกแขน
อ่าฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะจับระยะทางนะฮะ มันมี2ส่วนนะก็คือในสวนส่วนหนึ่งแล้วก็ออกมาข้างนอกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะลองจับในสวนก่อนนะว่า ระยะทางมันเท่าไหร่นะฮะ แล้วเดี๋ยวในสวนขับเร็วไม่ค่อยได้นะเขาให้จำกัดประมาณ20ก็ประมาณนี้แหละ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาอัดกันข้างนอกนี้นะฮะเราจะดูว่าความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่นะ
ข้างนอกนี้
ใช่ มันเป็นทางตรงนะฮะ รอดูว่าเนี่ยจักรยานพับมินิคูเป้นะฮะคูเปอร์กับ Dahon Boardwalk นะฮะ120 นิ้วนะ จะได้สักเท่าไหร่นะฮะ โอเคตั้งเบาะเรียบร้อย ไป ลุย option เต็มนะฮะ option เต็มที่เลยทั้ง อะไร <laughs> กันโคลนเลย เยอะแยะหมด นะฮะ แต่คันนี้นี่เห็นไหมคันนี้สวยเลย ไม่มีอะไรเลยนะฮะสปอร์ตเลย นะ อันนี้เป็นเกียร์ SRAM ด้วยนะฮะของอเมริกาเนาะ เป็น SRAM รู้สึกว่าจะตัวกลางนะ X3 ป่ะ ไม่แน่ใจนะฮะ ไม่เห็นเขียนนะตัวเริ่มต้นแต่นะ
ไม่
แต่ว่าตัวของซาว่านี้ X3 ป่ะ SRAM ด้วยนะ
อ๋อ อย่าบอกว่าเกียร์ระวังเบรกหน้านะ
เบรกหน้าทำไม
อันนี้มันอ๋อมันวันก่อนมันหลุดตะ
อ๋อได้ตรงนี้มันตั้งได้นะไม่เป็นไร เบรกหน้าโอเคตรงนี้เขาใส่ไป ก่อนที่เราจะขี่ได้อย่าเพิ่งใส่หมวกนี่ คุณแม่บ้านฝากมาให้ใช้นะฮะนี่
อ๋ออันนี้ทาอะไรครับ
อาวิยอง ฮะอาวิยอง
กันแดดหรือว่ากัน
UV Expert Gluta Orange ได้เลยเนี่ยทาที่ตรงนี้ได้ทาหน้า
ทาแล้ว
บีบนิดเดียวนะ
เอาไว้ทาหน้าใช่ไหมอันนี้ทาหน้าใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องทาหน้าได้เลยทาหน้าทาแขนได้หมดนะฮะแต่ว่าแขนใส่ปลอกแล้วเนาะ
อืม
อันนี้จะมี กูต้าออเรนจ์นะฮะเป็นส้มจากอิตาลีนะกูต้าออเรนจ์ก็คือส้มกูต้าออเรนจ์นะได้ประมาณนี้ฮะแล้วก็ขยี้นะรับรองว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะฮะมีสารสกัดจาก
พอไหม
ส้มสีแดงนะฮะ วิตามินซี เป็นครีมกันแดดที่มีสารบำรุงด้วย
ทาหน้า ทาหน้าเลยใช่ไหม
ทาหน้าเลย นี่เป็นไง
ทีโซนครับทีโซนต้องทาที
แล้ วจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะฮะ นี่นะครับก็คือ อาวิยอง UV Expert Gluta Orange นะฮะมีสารสกัดจากส้มสีแดง
อืม
นี่เอาอีกสักหน่อยก็ได้เนี่ยได้เลยใช้นิดเดียวนะฮะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ไหม
ได้แล้ว
ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเนาะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
นี่นะฮะ
หอมด้วย
หอมด้วย
หอมด้วยหอมด้วย
มีส่วนผสมของวิตามินซีนะฮะ
อืม
แล้วก็ SPF 50 บวกๆเลยนะฮะ ก็ คือสามารถป้องกันได้แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะฮะ
เดี๋ยวดู หน้าดำไม่ดำ
ก่อนจะออกปั่นนะฮะเราก็ กันแดดสักหน่อยเนาะ
ไว้ก่อน
โอ้แต่ยางดีนะยางเนี่ย เห็นไหม ขึ้นอีกหน่อยนึง ไป
เพราะว่าทางนี้ใหม่เขาจะตั้งไอ้ตัวยางสีส้มนี้ตลอดแนว
ฮะ
กันรถใหญ่นี่
ใช่ใช่เขาซ่อมอยู่เรื่อยแหละ ประตู3นะฮะเราเข้าทางประตู3ยังไม่เคยมาเลยใช่ไหม ยังไม่เคยมาเลยใช่ไหม
เคยมาแล้วไม่เคยปั่น
ไม่เคยปั่นเนาะ
เคยมาวิ่งแล้ว
นี่เขาบอกว่าประมาณ20นะฮะให้ความเร็ว ประมาณนี้ เพราะว่ามีคนเดินด้วย
ถ้าตอนเย็น
ตอนเย็นคนจะเยอะหน่อยนะตอนเช้าตอนเย็นนะแต่ถ้าเกิดมาปั่นตอนนี้ได้อยู่
เราปั่นถูก
ฮะ
ถูกอ่ะ นี้มันเดินนี้อย่างนี้ไม่ใช่
ดู ได้เขาย้อนกันไง
อ๋อย้อนกันเหรอ
ปั่นนิ่มนะเงียบแล้วไหม
เออ
เงียบแล้วใช่ไหม
เออใช่เงียบแล้ว
นี่โซ่ดังนะ โอ้นิ่มเลยเนี่ยเห็นไหม เกียร์ก็โอเคนะ อุ้ยทำไมมันเงียบขนาดเนี้ย ดูดิ ฟรีไม่มีเสียงแก๊กเลย โคตรเงียบ ตอนนี้กำลังดีนะฮะ เนี่ยมีห้องน้ำเมื่อกี้ก็เดินมาเข้าห้องน้ำนะฮะ จังหวะรอ วู้ เฮ้ยเกียร์พุ่งใช้ได้นะ ตั้งเกียร์ดีนี่ ตั้งเกียร์มาแล้วใช่ป่ะ
ได้
โอเคเลยนะก็ตรงนะ
ก็ตั้งซีนผีอ่ะ
ไม่ตอนที่แรกๆมันจะคลิปใช่ไหม
อ่า
ปีนไปปีนมา
ใช่ใช่มันจะคลืดคลืดคลืดอยู่นะทางคลืดคลืด
ตรงนี้โอเคแล้วนะ
อ่า
เนี่ย ตรงดีเนี่ยคลิป ตรงโอเคเลย
เรื่องจริงเสียงดังไม่ได้หยอดน้ำมัน
โอ้เกียร์สแลมมันนิ่มนะ นิ่มดีเลยอ่ะเนี่ย ให้ความนุ่มนวลดี โอ้ โห โอ้ดีขึ้นเขาสบายเนี่ย
ซาว่าฟรีกว่านี้
ฮะ
ซาว่าหูหนี
อันนี้สุดแล้วนะฮะ รับรองว่าขึ้นเขาสบายเลยเนี่ยดูดิ โคตรฟรีเลยอ่ะ นิ่มมันฟรีเบากว่าบอร์ดวอล์กใช่ป่ะ
ตอนปั่นทำความเร็วเบากว่าบอร์ดวอล์กนะแต่ถ้าปั่นอย่างคนว่าบอร์ดวอล์กเบากว่า ถ้าปั่นเรื่อยๆนะปั่นชัวร์
เนี่ยเขาก็สร้างกันอีกเยอะนะฮะตรงนี้
แต่เคยเทียบวงขาแล้วมันพุ่งนะ มันพุ่งกว่าหน่อย
สร้างเพียบเลยเนาะ ตรงนี้ประตูหนึ่งนะฮะ ประตูหนึ่งของขายเพียบเลย นี่นะฮะพระบรมรูปนะฮะของสมเด็จพระศรีนครินทร์ อยู่มุมนี้นะฮะ นี่นะฮะ
เดี๋ยวนะทางจักรยาน
ตรงนี้มีสวนเข้าไปได้นะ เนี่ยตรงพระรูปสมเด็จ พระศรีเนี่ยตรงนี้เข้าไปปั่นเล่นได้นะตรงเนี้ย ร่มรื่นดี นี่นะฮะ เนี่ย โอเคนะทางเนี้ย
เพิ่งสังเกตรองเท้าสีสันเมื่อกี้
ฮะ
ย่อเข้ากับถุงเท้าด้วยรองเท้าเข้ากับถุงเท้า
มันต้องมีสีสันหน่อยทางนี้
สวยรองเท้า ที่สูง สวยไปกระซับ
เออ โอเคเลยนะนิ่มนะ
นิ่มใช่ไหม
นิ่มนิ่มนิ่มมาก
ลองไปปั่นทำความเร็ว
มันนิ่มกว่าดาฮอนรูทอีกนะ
เหรอ
ความรู้สึกเหมือนนิ่มกว่านะนิ่มกว่าเยอะเลย สมราคา ที่เขาจะทำทางเดินรอบเลยนะ ทำเยอะเลยนะ วู้ฮู้ ฮะ สนามฟุตซอลกลางน้ำนะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูระยะทางก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอดูระยะทางนิดนึงนะฮะในสวนเท่าไหร่นะ จับป่ะ
ครับ
นี่ฮะระยะทางในสวนนะก็คือ 2.07 นะฮะ 2.07 20 จับจากไหนเนี่ยใกล้เคียงกัน
ก็ไม่จับ
นี่ 2.07 นะฮะ แล้วก็ความเร็ว
มันลดลงอ่ะ
เฉลี่ย 13 นะฮะ
เมื่อกี้14ก็ลง13แล้ว
นะความเร็วนะ
แต่ความเร็วนี้ไม่ขึ้นอ่ะ
ความเร็วสูงสุดไม่ขึ้นนะเพราะเราหยุดแล้วไง
อ๋อ
หยุดละ
ต้องจับตอนนั่นเหรอ
ความเร็ว10เดี๋ยวค่อยดูความเร็วสูงสุดนะฮะเดี๋ยวเราจะอันนี้ 2.07 นะ 2.08 เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะ ว่ามันเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยววิ่งสูงสุดเลยนะวิ่ง
จับใหม่ไหม
ฮะ
จับใหม่ไหมหรือ
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวบวกลบเอาจะได้รู้ ว่าส่วนนี้ ทั้งหมด คราวนี้จะนี่เลยนะ ปั่น speed เลยนะ ตามมานะตามมานะ เดี๋ยวนะ